คนไหนพี่อึ่งครับ
คนนี้จ้ะ
เป็นยังไง
คิดฮอดลูกอยู่
คิดฮอดลูกอยู่เอามานั่งเว้ากันก่อน
แม่อึ่งกับชีวิตที่เคยดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ ตัดสินใจกลับบ้านมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิดของเธอ และเดินไปข้างหน้า แต่ก็ไม่เคยลืมอดีตที่ทำให้ปวดใจกับการที่ต้องยอมปล่อยมือลูกชายด้วยหัวใจของแม่ผู้เสียสละ
แม่เคยไปตามหาเขาบ่เจอเขาย้ายบ้านมั้ง
ตาม อ๋อ
ผู้ไซที่เขาอยู่ผู้ไซตอนนี้เพิ่นอยู่ไสจ้ะ
อยู่แถวแถวบางบัวทองนั่นแหละครับ
อืมตลาดแม่เคยเคย search หาทั้งเฟซทั้งอย่างเพื่อจะเห็นชื่อลูกก็จะเห็นลูกขึ้น
โอ้
แม่ก็ไปตามหาแต่เขาย้ายบ้านมั้ง
ย้ายย้ายย้ายอยู่จ้ะใช่
จ้าแต่ละกี้อยู่ภูไซของเจ๊กอันนี้แม่ไปเทื่อนึงบ้านบ่มีแล้ว
เขาบอกเขาย้ายฝั่งอะไรเงี้ยแต่อยู่ละแวกนั้นแหละครับผม
จ้า
ใช่
แล้วแต่เขาไปตามหาคนมาใหญ่ไกลเลยด้วย
แม่นจ้ะก็ไปตามหาลูกคิดถึงลูกอยู่
พ่อเขาบอกว่าพ่อเขามาตามเอาที่นี่ใช่ไหมมาตามเอาไป
ใช่ค่ะ ไม่ญาติดับไปแม่ก็คิดถึงเขาอยู่
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงเธอไม่
เล่าให้ฟังสักหน่อยได้ไหมทำไมมันถึงพลัดพรากกันล่ะแม่
ตอนนั้นเลิกกับพ่อน้องได้แปดเดือน
อืม
น้องได้แปดเดือนนี่แหละ
อืม
แม่ก็เอาน้องมาที่บ้านเนี่ยมาไว้กับน้องสาวกับยาย
อืม
ทีนี้พ่อเขาก็มาตาม
อืม
มาตามเอาแม่ก็ไปทำงานกรุงเทพพ่อเขาก็มาหาลูกก็มา
มาอยู่อาทิตย์หนึ่ง
มา มามา
มาอยู่อาทิตย์หนึ่ง
มาอยู่อาทิตย์หนึ่ง
อยู่กับลูกได้อาทิตย์หนึ่ง
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาก็มาอุ้มลูกไปน้องสาวก็ไปตามกับแม่กับยายยายเสียแล้ว
อืม อืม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 
ก็ไปตามที่บขสแต่ตำรวจเจ้าน้องก็ตำรวจไปอะไรไป
อืม
แต่
เขาเขาช่วยเราไม่ได้
เขาก็ช่วยไม่ได้น้อง
<laughs> เขาบอกว่าเป็นอะไรกันบอกเป็นน้า
เป็นแค่น้อง ช่วยไม่ได้
เป็นน้าไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเอาหลานไว้
อ๋อ
เมื่อก่อนอยู่กับอยู่กับยายอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ
จ้ะ แต่แม่ก็เคยแบบว่าน้องเป็นอิสลามเนาะแม่ก็เคยตั้งจิตอธิษฐานตอนนั้นพ่อป่วยก็เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็คือจะยกลูกให้เป็นทางอิสลามอย่างเงี้ยแม่ก็เลยแบบตัดใจว่าเออลูกคงไปทางนั้นก็เลยยกให้เขาไปก็เลยไม่ไปติดตามลูกอีกเลยอย่างเงี้ย
อืม เห็นว่าจ้ะ
แต่พ่อ พ่อเขาก็รักลูกเขา
ใช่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 
ย่าย่าก็รักลูกเขามากเงี้ยแม่ก็เลยแบบว่าเอออุ่นใจว่าเออย่าก็เลี้ยงลูกดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยทางนี้ก็เลยต้องปล่อยให้พ่อเขาไปผ้าอ้อมผืนนึง
อืม
มั้งกับนม
กับนม
มั้งขึ้นรถรถทัวร์ไป
อืม
จ้ะนั่นก็ได้ข่าวเขาตอนเจ็ดแปดขวบ
จ้า
พี่สาวมาพูดให้ฟังว่าหลานไปหาที่บางบัวทอง นั่นแหละ ว่าลูกไปตามหามันตามเหมือนแม่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินข่าวก็ดีใจอย่างเงี้ย ก็เคยไปตามหาลูกตอนนั้นอยู่ไปทำงานอยู่ชนแถวบางบัวทอง
อืม
แต่ไปแล้วก็เห็นบ้านไม่มี
กันอยู่นี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ
ไม่รู้จักคือเขา
แม่นมาแล้วไปแท่นี้แล้วว่า
ทำนาทำบ้านจัดสรรอะไรหมดแล้วอะไปถามเขาเขาบอกว่าย้ายไปไหนไกลอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ เราก็ไปตามหาลูกเหมือนกันอืม
ใช่ ก็คิดอยู่ป่านนี้ลูกโตแล้วลูกมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คิดถึงแม่ตลอด รู้ไหมว่าลูกชายเก็บหมอนใบที่เราถักไว้ตลอดเลยนะ ใช่ไหม เราเป็นคนฝีมือ
ใช่
สวยมากเลย หมอนห้าใบยังอยู่ที่บ้านตลอดเลยนะ ใบสีชมพูที่แม่ถักเป็นปีเถาะน่ะ
ใช
เขานอ่นกอดตลอดเลย
ตอนนั้นถักลูกคนแรก ก็จะถักเป็น
คุยกันว่า
ลูกเกิดอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกน้องเขาตลอดว่าหนูมีพี่นะเนี่ยมีพี่คนนึงอยู่บางบัวทองอะไรอย่างเงี้ยไม่มีลูกชายอีกคนนะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกลูกสาวตลอดเพราะว่าแม่นี่ถึงมีลูกกี่คนแม่ก็คือจะเลี้ยงเองหมด
อืม อืม อืม
จะไม่เคยทิ้งลูกเลย แต่อันนี้สุดวิสัยพ่อเขามาขโมยไป
ถ้าลูกชายดูรายการอยู่นี่สิเว้าหยังนำลูกชาย
คือบอกว่าแม่คิดถึงลูกนะแม่ไม่เคยลืมลูกเลย
อ๋อ
แม่จะมีโอกาสแม่จะไปหา ใช่ไหมถ้าสะดวกก็ให้ลูกมาหาแม่ที่นี่
ก็ไร้ทางขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้างก่อนลมหายใจจะจืดจะจางฉันยังรักยังหวัง ยังอยากพบ
พรุ่งนี้ไปทำงานปะ
พรุ่งนี้แม่ไปทำงาน
เหรอกำลังว่าจะบอกให้ลูกชาย
ค่ะ
มาหาอยู่พอดีลางานได้ปะเนี่ย
เขาจะมาได้ไหม
เขาพร้อม
นะ แม่มามาลาได้หยุดได้อยู่
ลาได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเต้ย confirm กับแม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวโทรว่าทางโน้นพร้อมมาหาหรือเปล่า ถ้าพร้อมปุ๊บเดี๋ยวเรา
ค่ะ
เอามาเจอกันที่ไหนดี ที่นี่
ที่ที่บ้านแม่บ้านแม่หลังนู้น
ใช่บ้านที่พ่อตรงนั้นไหมบ้านพ่อเทียมไหม
อันนั้นบ้านตานี่บ้านนี่บ้านแม่หลังติดกันเนี่ย
บ้านตา เหรอ
ฝั่งฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลูกชายมาตอนแรกแม่บอกว่าที่ผืนนี้แม่ว่าแกเก็บไว้เขาฝั่งตรงนั้นน่ะ
อ๋อ จะเก็บให้เขา แล้วยังได้อยู่ไหมตอนนี้
ได้แม่แบ่งก็ปลูกบ้านเอง
ไอ้ยา สุดยอดสุดยอด
แม่ก็บอกถ้าเขามาอยู่กับแม่ก็จะทำที่แบ่งปลูกบ้านให้เขา
โอ้
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จาก
อีเต้ยอีจันได้ฟังเรื่องราวในมุมของแม่ก็รับรู้ได้ว่าเธอคงเจ็บปวดไม่น้อย แต่เพราะความวางใจในระดับหนึ่งว่าพ่อและครอบครัวฝั่งโน้นจะรักและดูแลลูกชายเป็นอย่างดี เธอจึงคลายกังวลไปได้บ้าง แต่เหมือนโชคชะตากำหนดให้ยังไงก็ต้องพลัดพราก แม้จะพยายามตามหาแค่ไหน แต่ก็กลับต้องคลาดกันตลอดนะครับ การเดินทางครั้งนี้ต้องขอบคุณสอบต.พ่อทองพูน ผู้อยู่ร่วมภารกิจตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เราได้บทสรุปแล้วนะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณมาก
ครับด้วยความยินดีด้วยความยินดีนี่คนนี้นี่พาเต้ยมาตั้งแต่ อำเภออะไรนะโนนคูนนน ตำบลโนนคูน บึ่งรถมาเลยสอบตที่แท้จริงของประชาชน
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณจ้า
<laughs>
หลังจากพูดคุยนัดแนะกันเสร็จ แม่อึ่งก็พาอีเต้ยอีจันและทีมงานไปดูบ้านของเธอครับ บ้านหลังที่เตรียมพร้อมที่จะรอต้อนรับลูกชาย และเราก็ได้เจอคู่ชีวิตของแม่ครับ คนที่ยืนเคียงข้างและรับได้ทุกเรื่องราวในอดีตของเธอ
สวัสดีครับ
หัวท้องมันน้ำหาแม่
ลูกชายลูกชายมานำหาแม่อึ่ง
คนที่อยู่บางบัวทองเนี่ย
โอ้ลูกชายใหญ่บ่ พ่อหูเรื่องนี่บ่นี่ หูอยู่แม่นบ่ <laughs>
มีลูกสาวแล้วว่าซั่น โทรหารายการตามหา
<chuckles> โอ
มันก็คิดว่าแม่ตลอดก็จะมันตามหาแม่
้
บอนแม่ทักไปมันก็เอากอดตลอด ดีใจ
แม่อึ่งเคยเล่าให้พี่ฟังไหม
เคยเคย
เหรอเขาว่าไงครับ
ก็บ่ได้ว่าหยัง
<chuckles>
ก็เคยบอกว่ามีลูกอยู่นี่ที่เขาไปตามหาเขาไปกับเขานี่แหละ
โอ้เหรอครับอืม
ที่จะไปตามหาแถวบางบัวทองเพราะเขาจะ เก่งเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขับรถพาไปดู
อืม
แต่ว่าหยัง
มันไม่เจอเพราะมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้ว
ใช่
อ่า
อิสลามจ้ะ
อ่า ถ้าลูกจะมาพรุ่งนี้แม่ก็หยุดได้
อืม
อ่า
หยุดได้หยุดได้หยุดได้
เดี๋ยวลาได้
<chuckles>
ดีใจนะดีใจนะดีใจ
ครับผมโอ้
ผมบ่เคยมีปัญหาเรื่องอดีตของเขาเด้ผมรับได้ทุกอย่าง
เขาดี
ได้ยินก็สบายใจครับ
เนี่ยพ่อเขาดี
อืม
คนนี้แหละเขาพาสร้างแม่มีเงินสร้างบ้านแต่ก่อนแม่ก็หากินเช้าค่ำหมดไปเป็นเดือนเดือนเพราะแม่มีลูก ใหม่สองคน
อ๋อ
คนนึงโตแล้วคนนึงเรียนอยู่มสองแต่ก็บอกพ่อเขาทุกเรื่องนั่นแหละแม่ไม่เคยปิดบัง พูดให้พ่อเขาฟัง
ดีเนาะก็จะได้สบายใจเพราะว่าว่าเกิดวันหนึ่งมันมีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา
พ่อจะได้ไม่ตกใจมาก
ผมต้อนรับนะผมต้อนรับยินดีต้อนรับถ้าเกิดลูกถึงมาอยู่นั้นเนี่ยผมยินดีสร้างบ้านสร้างช่องให้ได้เลย
เขาเขาดีพ่อ
ผมผมบ่ได้
บ้านเขาก็ทำเองอะไรเองเงี้ย
เพราะ คนเฮาน่ะมันตายแล้วมันบ่ได้ดอกก็จงเอาไว้ให้ลูกคนรุ่นหลังไป
ครับ
ครับผมบ่ได้ซีเรียส
โอ้
ฮัลโหลครับพี่
เฟน
ครับ
โทรไปคือบ่หับละหำ
อ๋อพอดีออกไปซื้อกับข้าวมาครับ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้อภัยให้ได้ มีข่าวจะบอก
ครับ
เจอคุณแม่แล้วจ้า
พี่ ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคุณแม่ก็ดีใจมากมายที่ลูกชายตามหา
ครับ
เนาะ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
แล้วเขา รู้สึกดีใจครับพี่
อ่า <chuckles> รู้สึกดีใจนะโอเคโอเค
ครับ เขาอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ชัยภูมินี่แหละครับผม
อ๋อครับ
ใช่ใช่ใช่ <clears throat> พรุ่งนี้มาหาคุณแม่ไหม
ได้ครับพี่
เลิศ
เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยความหวัง เฟรนตบปากรับคำและกำลังเดินทางมาหาแม่ เส้นทางแห่งความหวังเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตร อีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น แม่ลูกก็จะได้พบเจอกันแล้วล่ะครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพีเตอร์
ครับ
ผมอยู่ที่อบตแล้วครับ
โอเค พี่เต้ยกำลังเดินทางไปอีกครึ่งชั่วโมง รอแป๊บนึงนะ
ครับ
โอเคครับ พี่เต้ยไปจากขอนแก่น
ครับ ครับครับ
จ้าจ้า
ส่วนทางฝั่งแม่ก็ลางาน เตรียมพร้อมที่จะเจอลูกชายอย่างใจจดใจจ่อ และดูเหมือนญาติญาติฝั่งแม่ก็มารอต้อนรับหลานชายตัวเองด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เศร้าให้เราไป
น้องไม่มาเหรอ
<laughs> เศร้าให้เราไป ยังร้องไห้อยู่ น้องมา
คือ
ตอนนี้นัดน้องอยู่ที่อบต.รออยู่ เต้ยเข้ามาหาคุณแม่ก่อน มาดูก่อนว่าเศร้าให้เราไป <laughs> เป็นไงบ้างเมื่อคืน นอนหลับบอ
ไม่
คิดอะไร
คิดถึงลูก
คิดถึงลูก
กลัวมาถึงแล้วเขาจะโกรธแม่ไหมอะไรอย่างงี้
โอ้โห ไม่โกรธดอก ถ้าเขา ถ้าเขาโกรธเนี่ยเขาไม่ขับรถมาดอกจากกรุงเทพมาชัยภูมิมันไกลเติบอยู่เด้
แม่ไปตลาดตั้งแต่ตีห้า
เหรอ ไปตลาดซื้ออะไรมา
ซื้อแกงเขียวหวานไก่มาทำให้ลูก แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุก
อืม โอ้โห โอเค
เดี๋ยวก็จะทอดไข่กลัวลูกกินไม่ได้
อ๋อ กลัวว่าเป็นอาหารต่างจังหวัดลูกกินไม่ได้อย่างงี้
ใช่จ้ะ
โอ้โห ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม ทำอะไรไปให้ลูกกินบ้าง
ค่ะ
ไปพี่ว่าน
นี่ยายก็มารอรับหลาน
ไหน ขออนุญาตบุกครัวตีท้ายครัว
นี่จ้ะ
ว้าวเห็นไหมพี่ว่าน
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานฝีมือแม่อึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
อ้าว
แล้วก็นี่ผัดเผ็ดปลาดุก
อุ้ยของโปรดเธอพี่เมย์ใช่ไหม ผัดเผ็ดปลาดุก
ค่ะ
แม่แม่แม่
ไหนคนคนให้เบิงเนี่ย เป็นไง เป็นไง ฝีมือแม่อึ่ง
เดี๋ยวจะทอดไข่ว่าถ้ามาถึงแล้วจะทอดไข่ร้อนๆ
แม่เยอะเยอะแล้ว อย่า อย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอถ้าลูก
กลัว
ถ้าลูกกินไม่ได้จริงๆ อันนั้นไปค่อยช้อยสุดท้าย แต่เต้ยว่า
กลัวเขากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่ก็ไม่ได้เจอเขา
กินได้ กินได้กินได้ เอา ให้อีกแล้ว
แม่ร้องตลอดคิดถึงใช่คิดถึงก็ต้องปลื้มใจ
ร้องตลอดเลยโอเค ปลื้มใจนะ โอเค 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 พร้อมไหม พร้อมนะ โอเค งั้นเดี๋ยว เราโทรบอกลูกชายดีกว่าเนาะอุ้ยเต้ยไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมา
ถ้าถ้าเกิดว่าพร้อมเริ่มเป็นสัปดาห์หน้าได้ไหม
<laughs> ได้นะนี่ต้องถามถามแม่เขาเลยนะ <laughs> โอเค วัดชัยมงคลเหรอ
ฮัลโหลครับพี่เตอร์
ฮัลโหลเฟน
ฮัลโหลครับ
ตอนนี้ ตอนนี้เฟนอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่อบตครับพี่
อยู่ที่อบตเฟนปักหมุดมาหาพี่เต้ยที่วัดชัยมงคล ตำบลดงกลาง
ที่ไหนนะพี่
วัดชัยมงคลตำบลดงกลาง
อ๋อพี่
โอเคถ้าสมมติถ้าสมมติเจอคุณแม่แล้วจะพูดอะไรกับเขา
ครับ ก็ มีหลายคำเลยครับพี่อยากถาม
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
มีคนร้องไห้แล้วเนี่ย
<laughs>
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เต้ยส่งหมุดไปให้
ครับ
แค่ได้ยินเสียงลูกชายครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเก้า ปี แม่ก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แล้วนะครับ หลังส่งหมุดจุดนัดหมาย ทีมงานอีเต้ยอีจันก็ออกเดินทางไปรอรับเฟรนเพื่อมาเซอร์ไพรส์พบหน้าแม่ครั้งแรกในชีวิตครับ
โอ้ครับพี่
เฟนอีกประมาณกี่นาทีถึง
เก้านาทีพี่
เก้านาทีโอเคที่ที่ปักหมุดวัดอ่ะมันจะเป็นซอยแคบเข้ามาหน่อยนะไม่ต้องตกใจ
ครับครับ
โอเค
ซอยแคบ
เออมันจะซอยแคบนิดนึงเหมือนซอยเข้ามาในหมู่บ้านเล็กๆอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
อือหือโอเคพี่เต้ยรออยู่ตรงหน้านี่แหละหน้าวัดนี่แหละ
ครับครับ
จ้ะจ้ะ
ในระหว่างที่เรากำลังรอรับเฟนอย่างตั้งใจ จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ
มีมีงานเข้าอ่ะ
ขี้ ขี้เหรอ
พี่ละมนอยู่ป่าอ่าว
โอ้ยทำไงอ่ะเธอขับรถไปหาขี้ก่อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งเก้านาที
หาชาวหาชาวบ้าน
เก้านาทีเลยนะไอเฟนอ่ะ
ใช่ ขอขี้บ้านชาวบ้านไหม
กำลังคิดอยู่แป๊บนึง
พกขี้มาด้วยนะ พกขี้มาด้วยเหรอเนี่ย
แป๊บนึง
<laughs> เธอ
แล้วดูบรรยากาศรอบๆที่จะหาห้องน้ำ
แล้วพอไอเฟนบอกเก้านาทีโอ้โหเหมือนกระตุ้นว่าแบบอีกสิบนาทีเลยนะเว้ย
คนอะไรพกขี้ไปทุกที่กูงง เอาไง ไปฉันรับตรงนี้ได้แล้วเธอออกไปหาขี้
ไปก่อนพี่เมย์ ถ้าขี้ก็ต้องกลับไปขี้บ้านแม่ไง ที่เป็นก้อน มันเหมือนจะเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำ ส้มตำเมื่อวานหรือเปล่า
นี่แหละ
ตอนนี้ ผู้หญิง เอ๊ะ หรือผู้ชายคนนี้ เขาปวดขี้ ระหว่างที่อีเต้ยอีจันกำลังรอเฟรนมาเจอที่วัด จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ อย่าหัวเราะบ่อย อย่าหัวเราะบ่อย เดี๋ยวหูรูดมันกระเพื่อม ไป ไปขี้ก็ไปขี้แหละ ไปเลย แล้วตัวก็ท่าล้ออยู่กับแม่ปุ้นเลย
ว่าแต่จะนั่งรถไปขอ
เออ ก็ได้
ไปขอขี้ก่อนแล้วกันนะ
อืม
แม่ปวดขี้ไม่ไหวแล้ว
งานนี้อีเต้ยก็เลยปล่อยให้พี่เมย์ผู้มีลำไส้ตรงดิ่งไปจัดการตัวเองก่อนนะครับ หลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาที การเดินทางด้วยความหวังของเฟรนและครอบครัวก็มาถึงพิกัดนัดหมายกันแล้วนะครับ
จ๊ะเอ๋มาเต็มคันรถเลย
ไปตรง
ใช่ปะ ใช่แหละเนาะ
ใช่เหรอมั้ง
โอ้โห มากันทั้งบ้านเลยเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ย่าก็มา โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงพี่เฟรน อะไรนะ
ดีใจครับพี่เต้ย
ดีใจนะ ย่าเป็นไง ดีใจนะ โอ้ แม่ แม่ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่เหรอพี่
อืม
นอนไม่หลับเลยพี่
ไลน์มาบอกพี่เต้ยว่าไงนะ
นอนไม่หลับเลย <chuckles> ไม่รู้ว่าแม่หน้าตาจะเหมือนในฝันที่เคยฝันหรือเปล่า
หน้าตาแม่ในฝันเป็นยังไง
หน้าตาเหรอครับ ก็ตัวล่ำๆไม่สูงมากครับประมาณเท่านี้
ประมาณเท่านี้อืม
ใช่ครับ
พอไหม
อ๋อครับ
ยี่สิบเก้า ปีที่พลัดพราก สายสัมพันธ์แม่ลูกจะยังเหนียวแน่นแค่ไหน ต้องรอติดตามในวินาทีปิดฉากความพลัดพรากนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้